สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เราอยู่กันกับตามล่าหาความสำเร็จลับนะครับ วันนี้เราจะมาทรมานพี่ดิวิเลตด้วยการเอาแฟนต้าให้เขากินนะเออสังเกตครับถ้าใครที่สามารถเล่น quest โลกนะครับ จนจบจนถึง ชิงแชมป์แฟนแฟนต้าในคุกเมโลพีดได้แล้วนะครับ แล้วเราก็จะได้ถ้วยรางวัลฟานต้าศึกสังเวียนนี้มานะครับทุกคนครับ พอใครได้มาแล้วเนี่ยเราสามารถมาที่ ศูนย์วิจัยใหม่นะครับทุกคนครับ แล้วเราจะเห็นเนี่ยเครื่องเติมแฟนต้าจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมไอ้เครื่องนี้ใช้เติมแฟนต้าไม่ได้นะครับ ทุกคนครับให้เดินมาทางซ้ายแทนนะเดินมาทางซ้ายเราจะเจออ่าที่มีหุ่นยนต์อยู่นะครับ ที่มีหุ่นยนต์อยู่สังเกต จะมีตู้ขวดน้ำแฟนต้าอยู่ตรงนี้ปะโท นี่ครับก็จะมีเฮนรี่อยู่ครับแล้วก็คุยกับเฮนรี่ได้นะ นี่คอแห้งแล้วครับทุกคนครับเขาก็จะแจกน้ำแฟนต้าให้เราด้วยนะครับ อ่าเสร็จแล้วไอ้เครื่องแฟนต้าตรงนี้นะครับทุกคนครับ เราสามารถกดสำรวจครับ เพื่อดื่มแฟนต้าได้ เห็นไหมเสร็จแล้วเราถ้วยเราจะได้ มันจะเติมแฟนต้าเข้าไปในถ้วยรางวัลของเราครับ แล้วเราสามารถกดดื่มได้ ให้กับพี่ดิวิเลตนี่แหละ โอ้โห Final Fantasy แม่เยี่ยมไปเลยนะครับ เราสามารถ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินแฟนต้าแล้วฟองออก โอ้พี่ดิวิเลตกินแฟนต้าแล้วฟองออกครับทุกคนครับ อ่ะพี่ดิวิเลตเขาแบบหิวแฟนต้ามากเขาชอบกินแฟนต้ามากครับทุกคนครับ เป็นยังไงครับ โอ้โห กินแล้วแบบฟองออกเลยฟุ้งฟิ้ง เออ เป็นยังไงล่ะ เออ ชอบมาว่าดีนักว่าทำไมชอบดื่มน้ำอัดลมใช่ไหม เราก็จะให้พี่ดิวิเลตกินน้ำอัดลมไปเยอะๆครับทุกคนครับ เออ ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวกินแล้วเลือดไม่เพิ่มเลยนะ ไม่เพิ่มอะไรเลยเหรอ นี่มันเหมือนพี่ดิวิเลตบอกเลยว่าอยากกินน้ำหวานทำไมไม่เอาน้ำเปล่ามาเติมน้ำตาลลงไปก็พอนะครับ แม่มันเข้าใจอะไม่รู้จักน้ำอัดลมมันชุ่มชื่นขนาดไหนนี่แหละมอมเมาพี่นิวิเลตด้วยน้ำอัดลมก่อนนะทุกคนนะ เราก็ให้พี่นิวิเลตกินไปเรื่อยๆครับทุกคนครับ ความสำเร็จเดียวมันไม่พอครับทุกคนครับ เออ โอ้โห ได้มาอีกอันหนึ่งละ เออ ถ้าเรามอมเมาพี่นิวิเลตนะครับหรือตัวละครไหนก็ได้นะทุกคนนะ ก็คือกินแฟนต้าไปเรื่อยๆครับ เออ Fonta พี่แฟนต้า แล้วเขาก็จะได้รับความสำเร็จเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ แต่ยังไม่พอนะครับ ยังไม่พอให้กินอีกครับ เออ ได้มาสองความสำเร็จแล้วนะ เราไม่พอนะครับ เราไม่พอใจ เราต้องการเพชรเยอะกว่านี้ครับ และ นี่ครับ ครั้งที่สิบหก เรียบร้อยครับ Final Fantasy นะทุกคนนะ ฟุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวนะครับ แล้วเราก็จะได้รับความสำเร็จจากการดื่มน้ำ Fonta กันนะทุกคนนะ ถึงสามอันนะครับ ที่พี่ได้มาสามอันนะ เออหรือพี่กดรับครั้งที่หนึ่งนะครับ เห็นไหมกดรับครั้งที่สองนะครับ และกดรับครั้งที่สามนะครับ ได้มาสามอันเลยนะเออจากการมอมเมานะครับ ให้พี่นิวเวลเลตกินน้ำ Fonta ไปเรื่อยๆนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
可谓幽邃深远。